บ้านหนองหาง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
พอผมมาปุ๊บผมสั่งต้นไม้เอามาลงมาแซมมาทำระบบน้ำ มาเอา ผักบุ้งขึ้นเนาะลอกคลองก็ เป็นรูปเป็นร่างต้นกล้วยเราก็ตัดแต่งกิ่งครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะ
อ่า
เวลาหยุด
เนี่ย
ฝั่งนี้ก็มี ต้น ตะไคร้
อืม
ต้นข่า
อืม
มะละกอ กะเพรา
ปีที่แล้วมาดู แล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นยังแบบนี่ไม่มีหญ้าเลย ไม่มีสีเขียวเลย เป็นดินทรายล้วน ตอนนี้ มีต้นมะพร้าวนี่ มะพร้าวมาลง มีมะม่วง ฝรั่ง คลองไส้ไก่ที่ตอนแรก ยังไม่มีน้ำนะ ตอนนี้ก็ล้นแล้ว น้ำล้น มะนาว มะกรูด
ชะมวง
ชะมวง นี่ต้นชะมวง
ออร์แกนี
มะฮอกกานี โอ้โห แซมกันเลยทั้งพืชผล ไม้ป่าไม้ผลรวมกัน
ชมพู่
ชมพู่ ทับทิม
ทับทิม
นี่ เริ่มจะเป็นรูปร่างแล้ว น่าจะ1 ปียังไม่ดีด้วยมั้งเนาะ
อันนี้ยังนา
มียางนา
ต้นไม้ยังไม่ถึง1 ปีหรอก
มะกอก แต่ แรกๆเลยนี่เอากล้วยมาลง กล้วยมาลงทิ้งไว้แบบ ทิ้งๆขว้างๆไม่มีใครมาดู ทีนี้พอฝนมามีต้นไม้ก็มาแซม รอบสระเลยทีนี้ ไม่ได้มาทำเป็นเต็มตัวนะครับ ยังไม่ได้มาทำเต็มตัวแบบ 100% เพราะว่า มีงานประจำอยู่ มีงานประจำก็จะได้กลับอย่างช่วง
ไม่ได้กลับบ้าน6 เดือนแล้ว เพิ่งจะมาปีใหม่
ช่วงวันหยุด ช่วงเทศกาล ถึงจะได้กลับมาที ก็มีคนที่บ้านพอแวะมาดูให้ บ้างเป็นครั้งคราว เพิ่มเอาทีละอย่าง ทำเพิ่มเอาทีละอย่างมันก็ ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มีละมุดมี ฝรั่งมีพุทราสามรส
แล้วตรงกลางกะว่าจะทำอะไรอีก
ตรงกลางว่าจะแต่งให้มันเป็นสวยๆให้มันเป็นคันนาแล้วก็ปลูกต้นไม้ลง
โอเค
ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ตรง
น้ำยังเหลือเยอะอยู่เลยนี่ผ่านมา2 วัน
น้ำถังนี่ ถัง200 ลิตรนี่แล้วก็ เชื่อมเหล็กเป็นขาเป็นฐาน อันนี้เพิ่งจะทำนะนี่
ป่านนี้ เรานั่ง
นี่พอเปิดแล้วก็ น้ำก็จะหยุดอย่างนี้ นี่
อันนี้แล้วแต่เราจะปรับเอา ปรับช้าปรับเร็ว
ปรับได้ปรับช้าปรับเร็ว นี่สะพาน อันนี้สายยางนี้สูบ
อันนี้เครื่องสูบน้ำ
อันนี้เครื่องสูบน้ำขึ้นมาไว้บนนี่ บนถังแล้วก็ปล่อยจากถังไปตาม ต้นไม้เรา พื้นที่3 ไร่กว่าๆ กะว่าเกษียณงานมานี่สบายเลยครับ กับ
4-5 ปีเป็นป่าแล้ว
4-5 ปีเป็นป่า เกษียณงานพอดีออกมาอยู่โอ้ ชิวๆเลยทีนี้ แต่อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยปลาปล่อยอะไรไหมปล่อยไหม
ใช่ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อยนะครับตอนนี้
ไม่ปล่อย
ปลาเปิดอะไรยังไม่ได้ปล่อย
ไม่มีคนดูแล
เพราะว่า ยังไม่มีคนยังไม่ได้มาอยู่เต็มตัวนะครับยังไม่ได้มาอยู่แบบ100%ก็เลย ยังไม่ได้ พื้นที่3 ไร่กว่าๆติดถนนใหญ่ ยังไม่ครบปีเต็มนะ ยังไม่ครบปีเต็มเลย เนี่ย
พุทธนะครบ1 ปีแต่ต้นไม้ เริ่มปลูกเดือน 7
เริ่มปลูกต้นไม้เริ่มลง พวกพืชพวก ใบตอนประมาณ ตอนเดือนนะเดือนกรกฎา
กรกฎา เพราะว่าฝนมาช่วงกรกฎา
ช่วงฝนก่อนฝนพอดี ใช้งบไปเท่าไหร่ครับ งบประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ใช้งบขุดสระก็ขุด ประมาณ รอบเนี้ยนาเกือบ4 ไร่ก็ประมาณ 30,000 กว่า
เฉพาะขุดเฉพาะทำ ยก ดินยกอะไรเนาะ ประมาณ30,000
ล้อมรั้วเนี่ย ล้อมรั้วนี่ หมด 27,000
ล้อมรั้วเนี่ยพื้นที่ประมาณ3 ไร่กว่าเนี่ย ลงเสาประมาณ27,000
27,000 ค่าเสา ค่าเสา170 ต้น ค่าลวดหนาม ส่วนค่าแรงนี่เขาคิดต้นละ70 บาท ในการล้อมรั้ว
ครับ งบประมาณมีเท่าไหร่แล้วก็ค่อยๆทำเอาครับ ค่อยๆทำเอา
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเหมือนผมไม่มีเวลาลงมาดูนะ แต่ถ้าคนที่มีเวลามีพ่อแม่ดูแลให้ก็จะสบาย อันนี้ก็จะมีเวลาเฉพาะมีเวลา เพราะว่าตั้งแต่เมษามาเนี่ยผมเพิ่งจะลงมาดูครั้งแรกเนี่ย โควิดก็ไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้าน
อือฮึ
มาปีใหม่ก็เลย ถ่ายรูป ให้น้องถ่ายรูปไว้แล้วก็วางแผนทำ
เดี๋ยวเราไปดู ข้างๆนี่เป็น ปลูกข้าวทั้งหมดเลย รอบๆนี่เป็นนาข้าวทั้งหมด โอ้ช่วงนี้อากาศก็เย็นสบาย เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆครับ อันนี้เป็นต้นไม้เก่าต้นไม้แก่นะครับ ที่อยู่ตรงนี้แต่เดิมอยู่แล้วนะครับโอ้โหต้นใหญ่ อายุน่าจะ50อัพนั่นเนี่ย50 ปีอัพเลยนะเนี่ย โอ้3 คนโอบ โอ้โห ร่มรื่นพอดีนี่ อย่างที่บอกนะครับ น่าจะอีกสัก2 ปี 3 ปีนี่น่าจะแถวนี้จะเขียวร่มรื่นแล้วก็ นะเป็นที่มาแบบ ช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้ก็นะครับ ได้มา สังสรรค์หรือทำกิจกรรมนะครับ คนในครอบครัวได้เลยเนี่ยตรงนี้ โอ้โห นี่ครับ1 ปีนิดๆนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ขุด นะครับ จนถึงตอนเอา ต้นไม้มาลงถึงตอนนี้ก็แค่ ปีนิดๆเท่านั้นเอง หลังจากที่ผมเอา คลิปลงคราวก่อนนะครับ อันนี้ก็เลยพามาดู นะว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคิดว่าจะปลูกเป็นป่าผสมผสานนะครับ เป็นพืชผสมผสานไป ส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นที่ นะไว้ปลูก เป็นบ้านหรือเป็น ที่พักผ่อนนะครับ ตรงนี้ เป็นที่ว่างตรงนี้ บางคนอาจคิดว่านะครับ คนที่จะทำได้ก็คงต้องใช้งบประมาณเยอะ ต้องมีเงินมีเวลานะครับ เขาบอกเลยว่าสำหรับใน ไลน์ของพี่ประมวลนี่ ไม่มีเวลานะครับ เพราะว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะครับ ยังทำงานอยู่นะครับ ยังไม่เกษียณ แต่ ด้วยใจนะครับ ใจรักที่แบบว่าชอบทางแนวนี้นะครับ เกษตรผสมผสานก็เลย ตัดสินใจนะครับ ปรึกษาคนทางบ้าน ซึ่งคนทางบ้านก็แรกๆก็ไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ มาถึงตอนนี้ก็คงจะให้ภาพหรือให้สิ่งที่นะครับ มันเป็นรูปธรรมนี่นะครับ เป็นคำตอบ ได้ดีเลยว่า พี่ประมวลมาถูกทางแล้วนะครับ โอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ พี่ประมวลบอกว่างบประมาณ สำหรับคนไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องใช้นะครับ ต้องใช้งบประมาณซึ่ง ขุด ดินนะครับ ลอก ขุดยกดิน ทำคลองนี่ก็ประมาณ 30,000 กว่า แล้วก็มาทำเป็นรั้วลวดหนาม นะครับ ค่าแรง ค่าเสาปูนอะไรนี่ก็ประมาณ 20,000 กว่า นะครับ แล้วก็ ต้นไม้นะครับ ค่าพืช ค่าพันธุ์ต้นไม้ แต่ก็ค่อยๆทำครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้ลง สักทีเดียวนะครับ ก็ตามกำลังครับ งั้น เนาะ
ไว้
เป็นป่าเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมันโต
ตอนเมษาเนี่ยต้นขนาดนี้เอง
ไอ้ต้นอะไร เออ
ใช่ไหม พอผ่านปีมาเนี่ยเราก็ใส่ปุ๋ย
อืม
รดน้ำ ต้นมันโตเร็วเร็วต้นสัก
อืม มีต้นสักปลูกที่สวน หน้าบ้านเลยเนี่ย ไม่ถึงปีเนี่ย ดูที่ต้นจากแค่นี้เนาะ
เออ
อืมโหเต็มแล้ว
ฮอกกานีก็ ฮอกกานีก็เมื่อก่อนก็เล็กๆตอนนี้ก็สูง
อืม เดี๋ยวพื้นที่จะเป็นป่าแล้วนะ
ต้นยักษ์ ต้นพยูง
เน้นป่าเน้นป่า ร่มรื่นมากครับตรงนี้